นี่เฮาซิมเบิ่งแล้วครับ มันเค็มว่าซั่น เอ้ย มันขาดเค็มว่าซั่นมื้อนี้ว่า ฮะ ขาดเค็มก็ขาดเค็ม <laughs> ฮะ จ่าโอมไปไสบ่มาชิมวะ ฮะ น้ำตาล น้ำตาล น้ำตาลพอไป พอแล้วเนาะ มาซิมกันนะจ่าโอม โอ้
เตะดังเลยนะ
จ่าโอมบ่ซิมนี่สิเดียว นี่ครับ มันของเฮ็ดง่ายเลยข้าวผัดนี่ เทคนิคใครเทคนิคมันครับ
ตะกี้เหรอ มากขนาดนั้น
คือย่างผ่านกล้องผ่านหยัง โอ้ย เอ้า
โอ้ย นี่อีแม่นี่กินตะกี้นี่
แม่ใดล่ะ
แม่นี่ล่ะ โอ้ หอม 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 หอม
เอาเด้อนี่ แซ่บบ่ แซ่บบ่แซ่บก็ต้องแซ่บแล้วจังหวะนี้
ครับ
หืม
ครับ
แซ่บอีหลีคือแซ่บอีหลี บอกเพิ่นแหน่ มันตั๋วกันเด้
แซ่บอีหลี
ฮะ
แซ่บอีหลีครับ
เอา จิบแก๊ส เอา
แซ่บแล้ว
หอมมาเลย
โอ้ จ่าศักดิ์เฮ็ดหยังก็แซ่บ
หืม แม่นบ่ มันหล่อกินบ่เนาะ เอาถือ มันหล่อ เอียงเลย โอ้ เอา เด็ด จะชิมเหรอ เอาน้ำมา มาโรยอีก
เอาเลย
เอาเลย ปิดเหรอ โรยใส่ เออ ทำท่าโรยยังไง เอานี่ครับ สนุกสนานกันไปครับ เบิดแล้วบ่ เรียบร้อยครับ นี่ครับ ข้าวผัดแบบบ้านๆ เลยครับ มื้อนี้บ่ใส่ แต่แรกว่าสิใส่ไก่ บ่ใส่แล้วครับ น้องว่าเอาไปกินมื้ออื่นดีกว่าว่าซั่น เรียบร้อยครับ ข้าวผัดครับ